นี่ค่ะ
อ่ะ
เห็ด
ไม่ต้องเธอไม่ต้อง
Hen of the Wood ที่พวกเราเก็บมาวันนี้
เธอไม่ต้อง
ดอกเล็กดอกน้อยก็เก็บช่วยค่ะ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จแล้วช่วยพี่เขาทำความสะอาด เนี่ยค่ะ โห ถ้าให้เขาดอกใหญ่กว่านี้นะ จะประมาณนี้ ดอกเนี้ย ดอกใหญ่มาก อุ้มไม่ไหวเลย ต้องให้พี่เขายกใส่ถุง สวยนะเนี่ย
ถ้าเจอถุงใบ
สวย ใช่ค่ะ ไม่งั้นไม่มีถุงใส่
เพราะไว้ในรถถ้ากลัวมันกระแทกแตก
ค่ะโอ้ถ้าหนูไปเจอคนเดียวเอามาไม่ได้ เอามาไม่ได้เลย
แค่อันเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะไม่ไหว แล้วเนี่ยเขาก็จะเกิดอยู่กับกอนี้ เราเหลือไว้อยู่อีกสองกอค่ะ ไว้วันหลังค่อยไปตัด
ถ้าริมทางอีก
ริมทางตรงไหนคะ
ตรงที่
ริมทางตรงไหนอีก
ใกล้ๆร้านหมอ
อ๋อ ตรงนั้นอีก ตรงนั้นอาทิตย์หน้าจะโตหรือยังไม่รู้ต้อง7 วัน ส่วนที่อยู่สนามที่เป็นดอกยักษ์เลยนั่นนะคะ เป็นสีดำเลยนะ เป็นสีดำดำยิ่งกว่าดอกนี้เลย
เหมือนก้อนหินเลย
แต่ แต่เลยบอกพี่เขาบอกไม่ตัด พี่เขาบอกตัดกอใหญ่มาก่อนดีกว่าไม่ตัด แล้วเพราะว่ารู้เลยว่าเจ้าของบ้านเขามีน้ำใจเขาไม่ตัดก่อนเราแน่เพราะพวกเราเคยบอกเขาเอาไว้ว่า ขอมาเก็บทุกปีนะเขาไม่กินนะคะเขาไม่กินเขาไม่รู้ด้วยว่าคือ Hen of the Wood โอ้ดอกนี้สวยจริง ๆ สวยมาก
เก็บผักแพรวมากินกับน้ำจีนก็ได้
ไม่มันไม่เข้ากันผักแพรวกับขนมจีน
ไอ้นั่นล่ะ
ผักแพรวมันจะเข้ากันกับพวกตระกูลซุป
ไอ้น้ำยาไอ้ไปเก็บถั่วนั่นมันสิ
ถั่วอะไรฮะ
เดี๋ยวกินกับเนี้ยเก็บน้ำยาขนมจีน
กระถินค่ะเก็บ
เออไปเก็บมา
เก็บตอนไหนก็ได้ค่ะ เก็บตอนไหนก็ได้ พี่เขาให้เก็บกระถินนี้
เพราะตะไคร้อยู่ที่นั่นจะได้ตัดออกมาเลยตะไคร้ว่าจะเอาไว้สักกิ่งสองกิ่งเอาไว้ทำพันธุ์
โอ้ยมันไม่แก่ให้พี่หรอก
ลิ้นเนี่ยแก่แล้ว
งั้นก็เอาช่อเล็กๆ ไปกิน
ตะไคร้ตัดในห้องมันนั่นมีป่ะ
หาไม่เจอหรอกค่ะตะไคร้
ดึงดึง
เด็ดแบบนี้แหละ
ต้นเป็นเอาถ้าดึงนะเดี๋ยวมันเป็นรอย
ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ ไม่เน่า นี่จะกินกับขนมจีน พี่เขาจะต้มขนมจีนโอ้ย <laughs> แต่น้ำยาขนมจีน พี่เขาบอกเป็นน้ำยาป่า ไม่กล้ากิน กลัวเขาจะใส่
โอ้
กลัวจะใส่ผงปรุงรส
ผงปรุงรสอย่าไปคิดมาก
ผงปรุงรสมันมีไก่ไงพี่ ก็คนไม่กินไก่อะค่ะ
คนก็ทำเขาไม่ได้ใส่ไก่เขาใส่ปลาเขาใส่แต่ผงชูรส
ดีแล้ว งั้นก็จะกิน
เพราะไอ้นี่
เก็บเท่านี้ก่อน
แล้วเกิดร้านค้าเธอสั่ง
ไม่กิน กลับไทยไม่กินเลย เพราะว่าถามเขา
ลูกสาวสั่งมา
ถามเขาบอกว่า ใส่ผงปรุงรสไหม ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ ถ้าใส่ผงชูรสน่ะกินได้ แต่ถ้าใส่ผงปรุงรสเนี่ย มันจะผสมกระดูกไก่ ผสมกระดูกหมูด้วย อุ้ย ได้กินกระถินแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ